เลดี and the ้แอนด์เจนเทิร์แมนเลสเทดเอโครเซอร์ลุคแอดเดอร์สองพันยี่สิบห้าโตโยต้ายาริเซทีเอซิดานได้ซิมเลสต์ลีเบลส์สไตล์เพอร์ฟอร์แมนและแอนด์แอดวานซ์ฟีเจอร์แมคกิ้งอิตเอสแตนด์เดิลชอว์ไอส์อิงเดอร์ไทยออโตโมทีฟมาร์เก็ตสตาร์ทติ้งวิดอิตแอคทิเวตดีไซน์เดอร์ยาริเซทีชอเคสเอโมเดลแอนด์ดินามิกแอสแตติกอิตสลีคลายแอนด์โบฟรอนกริลกีฟอิตเอคอมเมนดิ่งพรีเซนต์ออนเดอร์โรด The s h a r p บ d h e a d l i ลน์ not only enhance visibility but also a d d to its sophisticated look. The aerodynamic profile not only contributes to its visual appeal but also improves fuel efficiency, making it both stylish and practical. Under the hood, the Yaris a t i v e is equipped with a 1.2-liter 4-cylinder DOHC 16-valve engine, delivering 94 horsepower at 6,000 rpm and a torque of 110 Nm at 4,400 rpm. ดีส์เอนจินอีส์แพรวิดเอคอนติเนียลแอสไลแวร์เรเบิร์บทรานสเลชันซีวีทีเอนชูริงส์มูดแอคเซเลเรชันและเอคอมฟอร์ทเอเบิร์นดรายฟิ้งเอ็กเพรียลเดอะคอมบิเนชันออฟดีส์พาวเวอร์เทรนด์ออฟเฟอร์เอบาลานบลเอนเดอร์ออฟเพอร์ฟอร์แมนต์แอนด์ฟูลเอฟฟิเชนซีคัทเทิริงทูบอสซิตี้คอมมิวติ้งแอนด์ลองเกอร์เจอร์นีย์สเตปปิ้งอินไซด์เดอะอินเทียร์ออฟเดอะยาริสเอเทียบอีส์ดีไซน์วิดคอมฟอร์ตแอนด์คอนเวเนนต์อินไม้เดอะเคบินออฟเฟอร วิทยุซีดอุปกรณ์ในไฮคุณภาพวัสดุที่ให้การสนับสนุนระหว่างการขับขี่แดชบอร์ดเซนทริคของผู้ขับขี่เป็นอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายโดยมีจอแสดงข้อมูลที่มัลติอินโฟมีชันที่ช่วยให้ข้อมูลสำคัญเข้าถึงได้ง่ายนอกจากนี้เบาะนั่งสามารถปรับได้เพื่อขยายพื้นที่ท้ายรถเพื่อรองรับสินค้าที่ต้องการเมื่อรวมกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจยานี้ถูกติดตั้งมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในยุคสมัย อีกฟีเจอร์ A 9อ and ินฟลูดติ้งทัสครีนดิสเพลย์คอมแพตติเบิลกับแอปเปิลคาร์เพลย์และแอนดรอยด์ออโต้อัลโล잉ซิมเลสต์อินเทกรชันของสมาร์ทโฟนสำหรับนีเวกชันมิวสิกและแฮนด์ฟรีคอร์เดอะออเดียลซิสเต็มเดลิเวอร์เคลียร์ซาวด์คุณภาพเอ็นแฮนซิ่งเดอะโอเวอรัลล์ดริฟวิ่งเอ็กซ์เพรียร์น moreover เดอะอินคลอชันออฟ USB พอร์ตและบลูทูธคอนเน็กติวิตี้เอนชูร์แดร์ดผู้โดยสารแคนส์สเตย์คอนเน็กเต็ดแอนด์เอนเทอร์เทนทรูอัลเดอร์เจอร เซฟตี the ้อีส์เอพารามาล์คอล์สิดิเดเรชันอิงเดอะยอริเซทีฟอิดคำสแตนดาร์ดวิดเอคอมเพลเมนซีฟสวีดออฟเซฟตี้ฟีเจอร์อินคลูดิงแอนตี้ล็อกเบรคกิ้งซิสเต็ม ABS อิเล็กทรอนิกส์เบรคฟอสต์ดิสตริบิวชัน EBD และเรฮิคัลสตอเบลิตี้คอนโทรล VSC.Additionally เดอะค่ายอีส์อิควิปเป็ดวิดมัลติเพลเอียร์แบ็ก strategically placed to protect occupants in the event of a collision The inclusion of a r e a l view camera and parking sensor aids in maneuvering the vehicle safely in tight s p a c e providing added peace of mind to the driver. In terms of pricing, the Yaris c i t e offers several variants to cater to different preferences and b u d g e t The base model starts at 549,000บาท while the top-tier premium luxury variant is priced at 699,000บาท ดิสเลนให้ลูกค้าตัวเลือกโมเดลที่ดีที่สุดที่เหมาะสมกับความต้องการโดยไม่เสียสละคุณสมบัติพื้นฐานเมื่อเปรียบเทียบกับยาริสเอเทียบสองคันในซีกเมนต์นี้มันมีความแข็งแกร่งในด้านการผสมผสานของดีไซน์ที่ทันสมัยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมและคุณสมบัติที่ล้ำสมัยทำให้มันเป็นตัวเลือกที่มีคุณภาพเทียบเท่าบางคันของคู่แข่งเสนอเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้นแต่ยาริสเอเทียบโดดเด่นในด้านประสิทธิภาพเชื้อเพลิงและความคุ้มค่า อิทธิ์คอมเพลซีฟเซฟตี้ฟีเจอร์และโมเดิร์นเทคโนโลยีออฟเฟริงเพื่อเพิ่มขึ้นอิทธิ์แอพเปิลทูเอบรอดเรนด์ออฟคอน sumer อินคอนคลัชชั่นเดอะสองพันยี่สิบห้าโตโยต้ายาริสเอทีสแตนเอสเอเทสเตเมนต์ทูโตโยต้าสคอมมิตเมนต์ทูดิลิบบิ้งคุณลิตี้เวชิคล์ที่มีเดอะเอฟอร์วิงนีดออฟดรายเวอร์อิทธิ์ฮาร์โมเนียสเบลเดอร์ออฟสไตล์เพอร์ฟอร์แมนซ์คอมฟอร์ตและเซฟตี้แม็กอิทธิ์เอคอมเพลนิงช้อยส์ฟอร์ดสิ่งที่เอเรียลลีเอเบิลและโมเดิร์นซี เวทีนีวิกเกตติ้งซิตี้สตรีทหรือเอมบักกิ้งออลลองเกอร์เจอร์นีเดอร์ยาริสเอทีพีอีสอุปกรณ์เพื่อให้บริการที่น่าพึงพอใจและสีเขียวไดฟเวิงเอ็กซ์เพียร์เรียน